CIMB ไทยนะครับเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ CIMB Platinum Saving นะครับจากธนาคาร CIMB ไทยนะครับเพิ่มความมั่นคงให้ธุรกิจรับดอกเบี้ยเงินฝากแบบสูงสุดนะครับถึง 1.4% ต่อปีนะครับเป็นแบบ ตัว step นะครับ step ของยอดเงินฝากเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับเงินฝากออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยสูงตั้งแต่บาท แรกเลยทีเดียว ยอดเงินฝากนะครับเงื่อนไขเรามาดูกันถ้าฝากน้อยกว่า5ล้านบาทนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 0.5% ฝากตั้งแต่5ล้านถึง45ล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ย 1.4% ฝากมากกว่า45ล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับ เงื่อนไขนะครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สำหรับลูกค้าประเภทนิติบุคคลและนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับที่มียอด ขายนะครับไม่เกิน 3,000 ล้านบาทนะครับและไม่มีสินเชื่อกับธนาคาร 2 จำนวนเงินเปิดบัญชีนะครับขั้นต่ำ0บาทนะครับ 3 จ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งในเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคมโดยหักภาษีดอกเบี้ยเงินฝากณที่จ่ายตามเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับ 4 สงวนสิทธิ์ให้ลูกค้า1รายสามารถเปิดบัญชีได้1บัญชีเท่านั้น 5 การคำนวณยอดดอกเบี้ย แบบตามลำดับขั้นของยอดฝากนะครับโดยคำนวณอัตราดอกเบี้ยตามยอดคงเหลือในบัญชีแต่ละวันซึ่งอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารและหักภาษีณที่จ่ายตามที่กรมสรรพากรกำหนดดังนั้นนะครับดอกเบี้ยณสิ้นวันนะครับเท่ากับยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีเงินฝากณสิ้นวันคูณอัตราดอกเบี้ยตามประกาศณขณะนั้นหารด้วย365หรือ366วัน 6 หลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆเช่นเดียวกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ปกติทั่วไปนะครับ นะนี่คือรายละเอียดนะครับเงื่อนไขการ ให้บริการนั่นเองนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลธนาคาร CIMB ไทยนะครับ CIMB Business Service นะครับ 026267771 ทุกวันทำการตั้งแต่ 8:30 นถึง 17 น.นะครับหรือเว็บไซต์ www.cimbthai.com นั่นเอง ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน กรอกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ 3 เรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ 1. เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปดูดเงินต่างๆนะครับ 1. แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ 2. แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้า2ม้า3นะครับ2นะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก 2-5 ปีและปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น 3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับหน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกันธนาคารนะครับแชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด PDPA นะครับผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันและก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ DSI ปปง.และหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจ DSI ปปง.ได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับช่วยเหลือให้รวดเร็วนะผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นติดตามผู้ลงโทษ ผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับเปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับตำรวจ DSI ปปง.ช่วยลดจำนวนซิมม้านะครับซิมที่มิจฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดป้องกันมิจฉาชีพการ เข้าถึงประชาชนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันนะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆอยากจะให้แชร์นะครับยินดีเสมอมานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับทุกท่านจะได้ ทำความเข้าใจแล้วก็รู้ ทุกข่าวสารนะครับที่ ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ